สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกับผมปืน TH คลิปนี้จะมาแนะนำสายการเล่นของ Fallout นะครับ ในส่วนของ พวกสาย sneak สายยิงปืนและกันเอาเป็นว่าสายยิงปืนแล้วกันนะครับ สายระยะไกลไม่ใช่ระยะประชิด มันจะมีวิธีหนึ่งที่จะทำให้เรา โจมตีศัตรูโดนแน่ๆ 100% ครับ ไม่ว่าระยะทางจะไกลแค่ไหน ไม่ว่าโอกาสที่เราจะโจมตีโดนนั้นจะน้อยเพียงใดก็จะทำให้ยิงโดน 100% ได้ครับ วิธีนั้นก็คือว่าการโจมตีแบบ Critical ถ้ามาดูที่ Perk นะครับเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าความแม่นยำจะอยู่ที่ Perception แล้วกันนะครับ แต่ว่า อันนี้จะคุยถึงเนื้อหาของคลิปแล้วกัน เรื่องของการ Critical ถ้าตรงเนี้ยนะครับเขาไม่ได้บอกหรอกว่าเวลา Critical เนี่ย มันจะมีอะไรนอกเหนือจากการที่โจมตีแล้วแรงกว่าเดิมนะครับนี่อย่างเงี้ยเขาจะบอกว่า เดี๋ยวผมให้ดูแป๊บนึง นี่ เห็นไหมครับ Critical เมื่อ Critical ความเสียหายเพิ่มขึ้น 50% ถ้าเป็นเลเวลถัดมานะก็จะเป็น 2 เท่า ถ้าถัดมานี่จะเป็น 2.5 เท่า นั่นหมายความว่าถ้าเรายิงติด Critical ความเสียหายจะเพิ่มขึ้นเป็น 2.5 เท่า ความเสียหาย Critical มันมีไว้ทำไม มีให้ดีขึ้นไปทำไม เป็นเพราะว่า โดยปกติแล้วเนี่ย เวลาเราโจมตีศัตรู ถ้าศัตรูมันไม่รู้ตัวนะครับ มันเป็นแบบ เรียกว่าการแอบยิงอะ sneak ก็คือศัตรูยังไม่ทันเห็นตัว hidden สถานะตอนเราย่อถ้ามันขึ้น hidden แล้วเราโจมตีนะครับเดี๋ยวอันนี้เป็น mod ไทย ก็จะ มีซ่อนตัวนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็จะเป็น hidden ในสถานะนั้นเนี่ย เราจะโจมตีศัตรูจากโหมดซ่อนตัวศัตรูจะไม่รู้ตัว การที่ศัตรูไม่รู้ตัวคือมันโดนโจมตีแบบไม่คิด defense ศัตรูจะกากมากนะครับ แล้วเราก็จะเราจะเสริมจากการที่ศัตรูไม่รู้ตัวเนี่ยจากพวก perk พวกนี้นะครับเนี่ย ซ่อนตัวความเสียหายเพิ่มขึ้น 3.5 เท่า แล้วถ้าเกิดว่าจังหวะนั้นมัน critical พอดี มันก็มี 3.5 เท่ากับ 2.5 เท่า ดังนั้นการโจมตีประเภทนี้มันจะมีความรุนแรงสูงมากชนิดที่ว่าตายในทันทีนะครับ แต่ว่าความลับอย่างหนึ่งของ critical ก็คือ มันทำให้เราโจมตีโดน 100% เมื่อ critical ครับ ดังนั้น เราก็จะถ้าเราบังคับให้ตัวเองโจมตี critical ได้ นั่นก็หมายความว่าเราจะโจมตีโดนศัตรู 100% ครับ ก็คือตัวนี้นะครับ นี่เดี๋ยวนะเนี่ย นี่ครับ critical bunker นี่ มันจะมีจังหวะที่เราเริ่มมี luck เริ่ม up skill เกี่ยวกับพวก luck critical พวกนี้ เราจะสามารถ ฟื้นฟูนะครับ ฟื้นฟูแถบ critical ให้ได้ พอมาเป็น critical bunker ปั๊บ เราก็สามารถเก็บค่า critical hit เนี่ยไว้ใช้ได้ในยามที่เราต้องจำเป็นจะใช้นะครับ ทั้งหมด 4 ครั้งในรูปแบบของดาว ดูนะครับ ถ้าผมกด Q นะเข้าสู่ action นะครับปุ๊บ เห็นไหมว่าผมมีดาวอยู่ 4 ดวง 1 2 3 4 โอกาสที่ผมจะใช้ปืนสั้นในยิงโดนหัวเนี่ยครับ มีแค่ 8% เท่านั้นนะครับ แต่ถ้าเมื่อใดก็ตามที่ผมบังคับให้มันติด critical เนี่ย มันก็จะ โดน 100% ครับเดี๋ยวมาดูนะ ถ้าเป็นปืน sniper จะเป็นไง เห็นไหมครับ 34 เพราะปืน sniper เนี่ยมันมี perk ยิงหัวด้วย เห็นไหมครับว่าหัวเล็กแต่ว่าโอกาสยิงโดนมากกว่าอื่นนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเอาเป็นปืนสั้นแล้วกัน นี่ วิธีบังคับใช้ Critical คือพอเรากด Action ไปปั๊บให้เรากด Space Bar ครับ มันจะบังคับใช้ Critical นี่ เห็นไหมครับว่า รอบโจมตีสร้างความเสียหายได้ 4 เท่า แล้วก็ยังได้ Critical แรงกว่าเดิมอีก 2.5 เท่าครับ แต่พอดีศัตรูมันถึกมาก มันก็เลยทำความเสียหายได้แค่นั้น ทีนี้สถานะมันขึ้นระวังแล้วนะ เดี๋ยวผมจะลองโจมตีมาอีกทีนึง ไปไหนละนี่ไง นะครับ หัวหายละ นี่ อันนี้ก็ critical อีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ธรรมดาละยิงธรรมดาละ โอเค ตาย นะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีหนึ่งนะครับสำหรับ trick เล็กๆน้อยๆที่จะทำให้เราโจมตีศัตรู 100% เพราะว่าผมชอบเกมนี้อย่างหนึ่งนะในหลายๆอย่างที่ชอบเนี่ยก็คือการเล่นการยิงแบบโดยใส่ bolt action นี่แหละครับ มันจะเหมือนกับ พวก ยังไงดีล่ะ Quick Action หยุดกระสุนอะไรพวกนี้มันดูเท่ดีครับบางทีศัตรูมา3ตัวแล้วกดยิงหัวฉะนั้นปังปังปักพอ action ปั๊บมันก็ยิงโป้งโป้งตาย3ตัวมันรู้สึกมันชอบผมชอบอย่างนี้เนี่ยโอเคงั้นก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมกันนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากครับสวัสดีครับ